วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดลานนาโพเกลือนะฮะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ตลาดกันว่า มีอาหารทะเลสดอะไรขายกันบ้าง
ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินกันดูนะครับ อันนี้เนี่ยเราเข้ามาจากทางฝั่งลานจอดรถนะครับ ไม่รู้ว่าตั้งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะก็ เดินตามกันเข้าไปเลย ก็พื้นตลาดเนี่ยก็อาจจะเปียกสักนิดนึงนะครับผมตรงนี้เดินไปเนี่ยฝั่งแรกที่เจอก่อนเลย เจอปูก่อนเลยนะครับทางด้านขวานี่ปูเนื้อเต็มๆนะครับ นี่ก็หอยนะครับฝั่งนี้ก็เป็นปลาหมึกนะครับ มีหลากหลายนะครับ มีกุ้งนะครับ กุ้งแม่น้ำอันนี้ก็ตามขนาดตามตัวเลยนี่ปีนปูม้านะครับนี่เดินเดินไปเหมือนติดอะไรสักอย่างนึงไม่เป็นไร เดินต่อไปทางด้านซ้ายตอนนี้ไม่รู้ปลาอะไรนะครับหอยเม่นนะครับผมหอยชักตีนนะครับ อันนี้หอยมะระครับ คือผมไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อันนี้หอยอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่าติดคนข้างหลังนะครับหลบทางให้พี่เขาเข็นรถก่อนนะครับตึ๊บอันนี้มังกรนะครับมีกุ้งลายเสืออยู่ด้วยมั้งครับเมื่อกี้แวบๆหนึ่งนี่เดินไปเรื่อยเดินไปเดินไปพี่คนนี้ยังไม่ไปไหนไปไม่ได้ติดแล้วดิเดี๋ยวก็ มาลุ้นไปกับพี่เขาไปว่าเราจะไปกันได้ไหมโอเค ไปต่อครับ ถ้าเดินเข้ามาจากทางด้านหลังนะครับผมถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะมันจะเข้าประมาณกลางๆของตลาดนะครับ คือเราสามารถที่จะเดินไปได้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็สามารถที่จะเดินต่อกันไปได้นะครับ ว่าเราจะเลือกเดินไปที่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา อันนี้เราเลือกเดินมาที่ฝั่งขวาก่อน ถ้าเดินไปเนี่ยก็จะออกไปที่หน้าตลาดนี่มาเจอหอยแครงนะครับ ก็ขนาดมีหลากหลายขนาดนี่ ไม่รู้ว่าสดป่ะลองจิ้มดู เดินไปขอสอกใครก็ไม่รู้เนี่ย เดินไปเดินไปทางด้านหน้านะครับ ก็ขนาดวันธรรมดานะครับวันนี้คนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร เดินไปติดอะไรไม่รู้ อันนี้มวนซองอยู่นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเจอนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าคนไทยชาวต่างชาตินะครับ อันนี้ก็ปลาหมึกนะครับ ก็มีหลากหลายขนาด คนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยติดไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์ครับไม่หอยเชลล์สด อันนี้ปลากระพงขาวนะครับ อันนี้หอยแมงภู่ครับผม ก็สดๆก็เลยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับด้านซ้ายกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายก็ขายหอยขายปลาหมึกเหมือนกันอันนี้ก็ปลาหมึกนะครับหมึกกล้วยหมึกหอมนี่ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าคนจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมชอบหมึกหอมมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นปูม้าเนื้อไข่นะครับนี่โลละ380นะครับ อันนี้นี่กุ้งมังกรครับ1ตัวเนี่ยตัวละ 3,200นะครับก็ขนาดเนี่ยก็ประมาณฝ่ามือเดินต่อครับเดินต่อเดินไปเรื่อยครับอันนี้เจอ อันนี้หอยครับร้านนี้ขายหอยค่อนข้างเยอะหอยแครงค่อนข้างเยอะครับจิ้มกันไปดูขนาดครับค่อนข้างใหญ่มาเทียบกับฝ่ามือ เดินต่อครับเดินต่อยังเลือกร้านไม่ได้ครับนะตอนนี้ยังเดินสำรวจก่อน อันนี้รู้สึกน้ำน่าจะเริ่มเข้าเท้าแล้วนะครับตอนนี้มีขายผักอยู่ด้วยเพิ่งมาเห็นย้อนหลังนะครับผมตอนที่ดูคลิปนี้ อันนี้ก็ขายหอยครับหอยหวานนะครับเดินต่ออันนี้ขายหอยนางรมครับก็มี ร้านที่ขายหอยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมขายอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เราเริ่มสั่งแล้วครับผมก็เอาขนาดนี้นะครับ หรือว่าขนาดไหนเกินไปนะถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะสั่งมาเป็นไซส์170นะครับขอโอนเงินแป๊บครับเดินไปต่อก็ไม่อยากจะส่องหน้าคนนะครับผมก็เลยให้เห็นเท้ากันสักเล็กน้อยเดินต่อครับร้านนี้หอยลายก็มีนะครับผมกั้งก็มีนะครับอันนี้ก็สุดตลาดแล้วครับด้านหน้าไปก็จะเป็นทางฝั่งที่จอดรถนะครับทางฝั่งเข้าตลาดเราเดินย้อนกลับไปนะครับดูว่าร้านไหนที่เราจะซื้อบ้างนะครับเดินไปปูอัดก็มีนี่เจอปลาหมึกครับนี่ปลาหมึกร้านนี้ขายเยอะมากครับเราก็เลยรู้สึกโอ้โหมันจ้าแสบตาซะเหลือเกินนะครับก็ลองดูว่าเราจะซื้อแบบไหนนะครับนี่มีหอมแบบโลละ280กับ320นะครับนี่เราเลือกที่หมึกหอมโลละ320นะครับก็1โลเนี่ยประมาณ2ตัวนะครับจริงแล้วเนี่ย2ตัวเนี่ยเกิน1โลนะครับผมก็เราก็เลยเลือกแค่ตัวเดียวนะครับก็โลละประมาณ100ตัวละประมาณ170กว่าบาทนะครับก็ประมาณเกินครึ่งโลมานิดนึงร้านนี้หนวดหมึกด้วยนะครับร้านนี้ไม่รู้ทำไมครับพอถ่ายออกมานี่ไฟกระพริบน่าดูเลยได้ปลาหมึกเรียบร้อยเดินต่อเจอพี่คนเดิมครับถึงไหนเลยครับเราเดินกลับทางเดิมครับตอนนี้ลองดูว่าเราจะซื้ออะไรเพิ่มนะครับนี่ปูม้าครับผมปูหมดเหลือแต่ม้านะครับตอนนี้แม่ค้าพยายามขายนะครับขายกุ้งเดินต่อครับมาสะดุดตรงนี้ครับผมตรงที่กุ้งลายเสือครับนี่ตัวละพันกิโลละ 1,500 ครับอันนี้มีให้เลือกหลายขนาดนะครับร้านนี้เดินกลับไม่รู้เดินกลับถึงไหนแล้วมาทำไมมีเดินวนไปวนมาครับเริ่มงงเดินกลับสำรวจเข้าไปก่อนแม่น้ำครับประมาณ450 550 350ก็มีครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบปลาหมึกครับแล้วแต่คนชอบเลยว่าจะชอบแบบไหนก็ยังเป็นๆอยู่นะครับนี่ยังดิ้นๆอยู่เดินต่อครับเราเดินไปที่ท้ายตลาดนะครับลองเดินสำรวจให้หมดครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นนะครับก็จะขายหมึกขายกุ้งกันนะครับอันขายแซลมอนนะครับเขาก็แล่ให้เสร็จนะครับอันนี้หอยตลับก็มีอันนี้ร้านนี้ขายกุ้งขาวโดยเฉพาะเลยอันนี้หอยเม่นนะครับผมตัวละ80 บาทครับหอยมะละหอยตลับร้านนี้ก็เน้นหอยนะครับกุ้งก็มีครับมังกรก็มีก็ปลาหมึกครับต่อไปนี้ปลาอะไรไม่รู้ยาวๆไม่เป็นมังกรครับตัวละ150ตัวละ450 บาทไม่แน่ใจเมื่อกี้น่าจะเป็น 1,500 นะครับน่าจะเขียนผิดไปนี่ก็เป็นปูเนื้อครับปูเดินเข้าไปครับคนก็เริ่มน้อยลงนะครับอันนี้ขายสาหร่ายครับผมนี่ถ้าเดินเข้าไปลึกๆเนี่ยของสดจะเริ่มน้อยลงนะครับจะเริ่มเป็นแห้งนะครับนี่เป็นปลาครับ เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปก็จะเริ่มขายเป็นของแห้งต่างๆนะครับจะมีอันนี้ร้านนี้ขายค่อนข้างแปลกนะครับไม่รู้ว่าอะไรบ้างพอเข้าไปข้างในเนี่ยเริ่มเป็นของแห้งแล้วครับนี่ก็ยังมีของสดอยู่บ้างนะครับก็แต่ว่าปริมาณก็จะไม่คึกคักคนก็จะไม่คึกคักเหมือนทางด้านหน้าสักเท่าไหร่เราก็เดินจนสุดเลยนะครับนี่ข้างในก็ของแห้งขายของตลาดทั่วไปนะข้างในหมดแล้วนะครับตรงเดี๋ยวเราน่าจะเดินกลับหมุนกลับแล้วหมุนกลับไปซื้อของเพิ่มนะครับดูว่าเราจะได้อะไรเพิ่มนะครับเมื่อกี้ได้หอยไปแล้วได้ปลาหมึกไปแล้วนะครับเดี๋ยวว่าจะไปซื้อกุ้งซะหน่อยนี่ร้านขายของแห้งนะครับเดินผ่านไม่ได้สนใจนะดูแต่ด้านขวานะครับอันนี้มาดูด้านซ้ายกันบ้างเดินต่อครับไปเรื่อยๆครับย้อนกลับไปครับไม่ผิดครับอันนี้ตัวละ150แค่นั้นเอง
เราก็ได้อาหารกลับมาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็ที่นี่เนี่ยเขาข้างๆใกล้ๆใกล้เคียงกันแหละมี บริการย่างนึ่งทอดอะไรต่างๆให้นะครับเขาคิดเนี่ยกิโลละ30 บาทนะครับสำหรับที่นี่เดี๋ยวไปก่อนแล้วฝนตก